ได้ฝึกตัวเองไปด้วย เวลาทำงานก็จะไม่คิดเยอะ เรามุ่งไปที่เป้าหมาย แล้วเราก็ทำตรงนั้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราอยากพัฒนาโรงเรียน นักเรียนเราก็ทำไปโดยที่ไม่ต้องคิดมาก แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือชอบคำว่าจับดีคนรอบข้าง ไม่ว่าเราจะเจอเขาอย่างไร มองในข้อดีของเขา ความโกรธของเราที่เคยมีก็จะไม่ค่อยโกรธใครค่ะ ก็คือเราก็จะร่าเริงแจ่มใสแล้วก็ไม่คิดมาก ในการเข้าร่วมกิจกรรมตะลุยดินแดนสุขจริงหนอเด็กได้ฝึกพูดฝึกคิดแต่ที่สำคัญที่สุดคือความเป็นทีมแม้ว่าเด็กไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนแต่มันเกิดความสามัคคีแล้ววันหนึ่งเขามาโรงเรียนมาพร้อมกันเขาได้บันทึกสมุดความดีมาแล้วดังนั้นเนี่ยแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือปกติครูจะแบ่งเวรให้เด็กๆทำเวรแต่ปีที่แล้วเป็นปีแรกคือไม่ได้แบ่งเวรเด็กๆก็บอกว่าอาจารย์ไม่ต้องแบ่งหรอกค่ะเดี๋ยวหนูช่วยกันทำแล้วปรากฏว่าแอบไปดูห้องสะอาดทุกวันลองเดินไปหลายๆครั้งก็สะอาดทุกครั้งไม่มีครั้งไหนที่ไม่สะอาดมันก็เปรียบเหมือนกับว่าใจเขาสะอาดพื้นที่ก็สะอาดไปด้วยโรงเรียนก็เหมือนบ้านในส่วนของเด็กนักเรียนก็คือได้พัฒนานิสัยอย่างหนึ่งก็คือเขาจะเกิดผู้นำเองโดยอัตโนมัติขอเชิญชวนโรงเรียนเข้าร่วมโครงการรักษาศีล5ต่อท้ายด้วยคำว่าเชิงคุณภาพด้วยนะคะยืนยันว่ามีคุณภาพไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ได้ทีมงานที่คอยประสานงานดูแลอย่างดียิ่งขอเชิญชวนให้สมัครเข้าโครงการนี้ค่ะ